สวัสดีครับ ผม KOB_na ครับ ก่อนอื่นครับ ผมก็ต้องขออนุญาต ซ้อแกนะครับ เอาเรื่องราวมาพูด ผมบอกกับเฮียตี๋เราได้ว่า ผมไม่ขอพูดได้ไหม ผมบอกขอบอกได้บ่ เฮียตี๋ แกบอกว่า บอกเลย เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเฮียตี๋ เรื่องที่ว่าผมจะพูดนี่ครับ มันเป็นเรื่องของ พี่สะใภ้ของเฮียตี๋ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเฮียตี๋นะครับ เราก็เลยเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคือเล่าให้ผมฟัง แล้วก็เล่าที่ไปที่มาให้ผมฟัง ผมก็เลยบอกว่าผมกับไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ ประมาณนั้นครับแต่เฮียตี๋ครับ แกบอกว่า คนที่ไม่เชื่อก็ช่างเขา แต่คนที่เชื่อเนี่ย คือเฮีย คือพี่สะใภ้เฮีย ก็คือคน ที่บอกมานะครับคือเขาเชื่อ บางเทื่อกะเราบ่ถือเนาะ เรื่องที่ว่าผมจะพูดนะครับเกี่ยวกับพี่สะใภ้ของเฮียตี๋ แล้วก็มันเป็นเรื่องจริงคนที่สอง ที่ว่า เกิดขึ้นจริงไม่กี่วันที่ผ่านมา วันนี้ครับที่ว่าผมนั่งคุยพูดกับทุกคนอยู่ครับนี่ก็คือ วัน ย่างเข้าวันที่14ตอนนี้ก็คือตี 3:30ครับ กำลังจะตี 4พรุ่งนี้เช้าก็เป็นวันที่14นะครับ คือเนี่ยผมนั่งคุยเนี่ยคือ จะสว่างนะครับ ผมคุยกับเฮียตี๋ครับ ตอนประมาณสัก 3 ทุ่มกว่าๆครับของวันนี้แหละครับ ผมก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาพูดให้ทุกคนได้ฟัง บางคนครับอาจจะว่าผมบ้าหรืองมงาย อาจจะพูด เรื่องไร้สาระ ก็ไม่เป็นไรครับแต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือแค่อยากพูดให้ทุกคนได้ฟังเฉยๆครับ คือ พี่สะใภ้ของเฮียตี๋ครับ แกมีอายุเยอะเหรอครับ แกฝันคืนวันที่9ฝันว่า เฮียตี๋เนี่ย ไปหาแกอยู่ที่บ้าน พร้อมกับ เมียของเฮียตี๋นะครับ ไปบ้าน แล้วพี่สะใภ้ของเฮียตี๋เนี่ยเห็นเฮียตี๋ครับมาในบ้าน แต่ มา3คน มีเฮียตี๋เมียเฮียตี๋แล้วก็มีพระ1รูป แต่ไม่รู้ว่า พระรูปนั้นเป็นใคร มาหาแกอยู่บ้าน แกเล่าความฝันให้เฮียตี๋ครับสั้นๆแค่นี้ครับ คืนวันที่9นะครับคืนวันที่9แกฝันว่าเฮียตี๋มาหา แล้ววันที่9ตอนประมาณสัก4 โมงถึง5 โมงเช้า เฮียตี๋กับซ้อครับ วันที่9นะเฮียตี๋กับซ้อครับไปหา พี่สะใภ้อยู่ที่บ้าน จริงๆครับ อันนี้คือความฝันของพี่สะใภ้ของเฮียตี๋ แล้วรู้ไหมครับว่า มันแปลกตรงไหน เฮียตี๋ครับแก เช่า ตุ้มกับผมไป3ตุ้ม แกบอกว่าแกจะเอาตุ้มไว้กับตัวเอง1ตุ้มแล้วก็จะเอาให้ซ้อ1ตุ้มแล้วก็จะเอา1ตุ้มแขวนไว้อยู่ในโต๊ะทำงานของแกนะครับ แต่สุดท้ายครับ เฮียตี๋ก็เอาตุ้มตรงที่ว่าจะเอาไว้ในโต๊ะน่ะ ตั้งใจจะเอาไปฝากให้พี่สะใภ้เพราะว่าพี่สะใภ้ครับ แกเป็นคนที่ว่าชอบทำบุญแล้วก็ชอบเกี่ยวกับสาย ของ มงคล ก็เลยจะเอาตุ้ม ในโต๊ะตัวเองนี่ครับไปฝากพี่สะใภ้ นั่นแหละครับ พอไปถึงบ้านแกก็เอาตุ้มมงคลนะครับไปฝาก ซึ่ง พี่สะใภ้ครับแกฝันว่าเฮียตี๋มากับเมียแล้วก็มากับพระ1รูป แล้วเฮียตี๋ก็ไปหา จริงๆครับ กลับไปกับเมียแกนะครับแล้วก็เอาตุ้มครับไปให้พี่สะใภ้จริงๆ แล้วแกก็เล่าความฝันให้ฟังว่า ฉันเนี่ยฝันเห็นเธอเนี่ยว่ามากับเมีย มากับพระรูปหนึ่ง ซึ่งพี่สะใภ้ครับไม่รู้จักผมนะ ไม่รู้จักผมทั้งสิ้น แล้วเฮียก็เอาตุ้มครับให้ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตุ้มสักอย่างครับบอกแค่ว่ามันเป็นของมงคล ที่ว่าได้มา ก็เลยเอามาฝาก ซ้อพี่สะใภ้ของเฮียตี๋ครับ แกเคยมาไหว้หลวงปู่สวงตอนปี 2548 ครั้งหนึ่ง 2548 นะครับเคยมาไหว้หลวงปู่สวงครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นครับ ซ้อพี่สะใภ้ครับรับตุ้มไว้ครับ แล้วคืนวัน นั้นแหละครับ คืนวันที่9อีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่10นะครับ พี่สะใภ้มาฝันว่า ในบ้านเนี่ย มีพระทั้งหมด12รูป แล้วก็มีรูปหนึ่งคล้ายๆกับพระที่ว่ามากับพร้อมเฮียตี๋ ซึ่งแกก็ไม่คิดอะไรมากครับเพราะว่าบ้านของพี่สะใภ้ของเฮียตี๋นี่คือแกมีกิจการเกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับสังฆภัณฑ์เกี่ยวกับการทำบุญ เกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้า แกฝันลักษณะแบบนี้ครับบ่อยแต่แกก็เลยไม่เอะใจอะไรครับ แต่แกแปลกมากตรงที่ว่าฝันรอบแรกเห็นพระรูปหนึ่งมากับเฮียตี๋ ฝันครั้งที่สองคืนที่สองน่ะฝันว่าพระมาทำอะไรไม่รู้อยู่ในร้านอยู่ในบ้านล่ะทั้งหมด12รูปพร้อมกับพระรูปหนึ่งที่เคยมากับเฮียตี๋กับฝันครั้งแรก นี่คือความฝันแค่นี้ครับ แค่นี้ แกฝัน2ครั้ง ฝันครั้งแรกว่าเฮียตี๋กับเมียน่ะมากับพระ แล้วจู่ๆครับเฮียตี๋ก็มาหาแกจริงๆครับแล้วก็เอาของมงคลนี่คือมาฝาก หรือว่าพระที่เห็นเนี่ยคืออาจจะเป็นหลวงปู่ไหม เฮียตี๋แกไม่ได้พูดนะว่าได้ของมงคลมาจากไหน ไม่ได้ของมงคลคือไม่ได้พูดอะไรเลยแค่เอาบอกว่าของมงคลมาฝาก แค่นั้นครับ และคืนที่สองฝันเห็นพระทั้งหมด12รูปอยู่ในบ้าน แล้ว แกก็โทรไปหาเฮียตี๋ครับประมาณ 3:30 ประมาณ 3:30 เดี๋ยวนะครับ ผมจดเวลาไว้อยู่ครับ แกโทรไปหาเฮียตี๋ครับ 2:30 2:30 ของวันที่10แกเล่าความฝันให้ฟังว่า ฝันเห็นเจ้าเนี่ยมากับเมียแล้วก็มากับพระ ฝันครั้งที่สองฝันว่ามีพระมาในบ้าน12รูป แกก็เลยถามว่า ไอ้ของมงคลเนี่ย เอามาจากไหน แล้วก็ได้มายังไงเป็นไปยังไงก็คือเฮียตี๋ก็เลยเล่าให้ฟังครับ หลังจากนั้นครับ 2:30 แล้ว พี่สาวของเฮียตี๋ แกก็สั่งตุ้มมงคลหลวงปู่สวงทั้งหมด12ตุ้ม ถามว่าแกสั่งไปทำไมเฮียตี๋บอกว่าจะครบวันเกิดของแกในเดือนหน้าที่จะถึง แกก็เลยสั่งตุ้มไว้12ตุ้มเอาไว้แจกลูกๆกับหลานๆนี่คือแกสั่งเพราะว่าแกฝัน2ครั้งติดพระคนเดียวกันนะคือไม่รู้ว่าเป็นใคร บางคนครับ อยากจะรู้ว่าเกี่ยวอะไรกับที่บ้านไหม ผมขออนุญาตบอกครับ พี่สะใภ้ของเฮียตี๋ครับ อายุ59ปี59ปีครับอายุพี่สะใภ้ของเฮียตี๋ แล้วเลขที่บ้านครับเลขที่บ้าน 809/690 นี่คือเลขที่บ้าน 809/690 ครับ เลขที่บ้าน อายุ59มีแต่99เลยครับ หลังจากที่ว่าเฮียตี๋พูดทุกอย่างเกี่ยวกับตุ้มมงคลหลวงปู่ไปแล้วก็พูดถึงผมไป แกก็ไม่เครียดอะไรครับแกก็บอกว่างั้น ซ้อขอสั่ง ช่วย เอามาให้ซ้อด้วย12ตุ้ม แกสั่ง พูดกับเฮียตี๋ประมาณ 2:30 นครับ แล้วสิ่งที่แปลกและก็ประหลาดใจที่สุดครับ มันอยู่ตรงนี้ หลังจากที่ว่า ซ้อครับแกสั่งตุ้มจากเฮียตี๋เสร็จ หลังจากนั้นครับจาก 2:30 นมา แกจำได้แม่นมากเลยครับก็คือเวลา 09:50 น.แกเปิดร้านมีกิจการเกี่ยวกับขายสังฆภัณฑ์ แล้วจู่ๆครับเวลา 09:50 น.มีคนโทรมาจองนะไม่ใช่มาซื้อครับมาจองเกี่ยวกับสังฆภัณฑ์ของแกครับ ด้วยจำนวนที่เยอะพอสมควร แกรู้สึก แปลกใจมาก ปกติไม่เคยมีใครมาจองเยอะขนาดนี้ แกก็คิดว่าหรือว่าจะออกพรรษาหรือเปล่ามีคนมาจอง แล้วสักครู่ครับ มีคนโทรมาอีกมาสั่ง สังฆภัณฑ์ อยู่กับแกอีก เอาง่ายครับ วันนั้นครับทั้งวัน เลยครับ มีแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าที่ว่าหายไปนานมากแล้วโทรมาสั่งสังฆภัณฑ์กับแกได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วยอดจองวันนั้นครับไม่ใช่ยอดซื้อนะคือยอดจองวันนั้นวันเดียวคือวันที่10เดือนกันยายน หลังจากที่ว่า 9:00 น 9:50 นครับเป็นต้นไปทั้งวันเลย เกือบทะลุ2ล้านบาท นี่คือเหตุผลที่ว่าผมไม่อยากจะเอามาพูด เพราะว่ามันไม่มีคนเชื่อ ผมก็คิดว่าถ้าหากว่าผมพูดถึงตอนนี้ครับไม่รู้ว่ามีคนฟังกี่คนนะครับ แต่ผมพูดนี่ก็คือเฮียตี๋บอกว่า พูดไปเลย มันไม่ใช่เรื่องของเฮียตี๋แต่ว่ามันเป็นเรื่องของซ้อเขาอนุญาตให้ เฮียตี๋ บอกผมได้ผมก็เลยเอามาพูดต่อครับ ไม่มีใครเชื่อ แต่มันเกิดขึ้นกับซ้อครับ แกชื่อซ้อหมวย เป็นพี่สะใภ้ของเฮียตี๋ ยอดวันนั้นครับวันที่10วันเดียวครับยอดนะเกือบ2ล้านบาท ไม่ใช่เงินนะแต่ว่ามันเป็นยอดจองที่ว่าเขาสั่งครับ ยอดจอง ซ้อแกไม่เคยมียอดจองเยอะขนาดนี้ เยอะนานมาก แกเปิดร้านมาครับเป็น 30-40 ปีแล้วครับแต่ว่าไม่เคยมียอดจองขนาดนี้เลยอย่างมากก็ ไม่ถึงแสนอย่างมากก็ 7-8 หมื่นช่วงเศรษฐกิจดีๆแต่ช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันไม่มีโอกาสเลยที่ว่าจะแปะถึง2ล้าน มันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แกก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเพราะอะไร เพราะว่า แกก็ไม่เคยเห็นพระรูปที่ว่ามากับ เฮียตี๋ และก็ไม่เคยเห็นพระ ไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่แกเคยมากราบไหว้ สังขารของหลวงปู่สวง ปี 2548 2548 ครับเกือบ20 ปีที่แล้ว แล้วจู่ๆก็ฝันว่าเฮียตี๋มาที่บ้าน มากับพระ แล้วเฮียตี๋ก็มาจริงๆแล้วก็เอาตุ้มมงคลให้กับซ้อหมวยจริงๆ1ตุ้ม เฮียตี๋ตั้งใจจะเก็บไว้ส่วนตัวเพราะว่าจะเอาไว้ห้อยในโต๊ะทำงาน แต่มันเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์อยู่ๆก็คิดถึงซ้อเลยอยากไปหาซ้อ หรือว่าเฮียตี๋แกอยาก ช่วยผมอะไรสักอย่างไหมไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยจู่ๆก็ดลจิตดลใจให้ไปหาซ้อซ้อก็ มาสั่ง คำว่าสั่งหรือไม่สั่งนี่คือผมไม่ค่อยสำคัญนะครับ เพราะว่าใจความสำคัญคือมันอยู่กับซ้อมากกว่า มันอยู่กับพี่สะใภ้ของเฮียตี๋มากกว่าคือมันแปลกก็ตรงนี้ครับ เวลาเกือบประมาณ 20-30 ปีเนี่ยไม่เคยมี ปฏิกิริยาไม่เคยมีประวัติศาสตร์ยอดสั่งประมาณนี้แถมช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันเป็นไปได้ยากแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยแล้วมันเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ เกือบ2ล้านบาท ยอดจองนะครับไม่ใช่ยอดซื้อ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจะออกพรรษาหรือเปล่า ก็เลยมีคนทางสั่งมาแต่ซ้อแกบอกว่า คนที่เคยอุดหนุนเราคนที่เคยมาสั่งกับเราเขาก็หายไปนะ เขาก็หายไปนะแต่จู่ๆเขากลับโทรมาหาเรา เนี่ยมันก็เลยแปลกอย่างนี้ครับ ผมอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแบบชัดๆนะครับ บางคนอาจจะว่าผมพูดมากหรือว่าผม พูด เกินไป ก็ไม่ว่ากันครับเพราะทุกคนจะไม่มีทางเชื่อถ้าหากว่าไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง ถามว่ามีตัวเลขไหมมันก็มีตัวเลขตรงที่ว่า บ้านเลขที่กับอายุของซ้อหมวยครับ แล้ว เมื่อกี้ผมนึกอย่างเนาะ นึกอะไรนึกออกอ๋อครับ มันไม่ใช่มีแค่ซ้อหมวยคนเดียวนะครับ ที่ฝันแล้วก็เป็นแบบนี้ มีหลายคนมากมากนะครับ ที่ว่าผมไม่ได้เอามาเล่าเฉยๆครับ เพราะว่าแต่ละคนทักมาหาผมเนี่ยเยอะพอสมควรหลังจากที่ว่าได้รับ ของมงคลไปแล้ว ก็ฝันอย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนกันครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่า เพราะว่า มันไม่ ก็คือ ก็ให้เกียรติของแต่ละคนไปนะครับ แต่อันนี้คือเฮียตี๋แกสนิทกับผมมา 5-6 ปี ครับ แกเห็นผมตั้งแต่ผมเข็นรถซุกนี่แหละ ไปขายถั่วงอกอยู่ในตลาดอยู่เลย ก็เลยสนิทกันมาก แกเห็นผมเป็นคนค้าขายเหมือนกันครับ ผมขายผักอยู่ในตลาด ผมต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนครับ แล้วก็กลับเข้าบ้านอีกรอบนึงก็คือเกือบเที่ยง แต่ก่อนครับ ประมาณ 4 ปี 4 ปีที่แล้วครับ ผมก็ทำอย่างนี้ครับ ทุกวันนะครับ ขายของ แต่ก่อน ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ครับ แต่ว่ามันแปลกตรงนี้ครับ บางทีผมพูดยาว ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ฟัง แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ถ้าหากว่าทุกคนไม่เจอกับตัวเองเนี่ยคือจะไม่มีทางรู้เลยครับ สิ่งที่ว่าผมพูดเนี่ย ผมก็พูดมาต่ออีกตอนหนึ่งเหมือนกัน แต่อันนี้คือเป็นพี่สะใภ้ของเฮียตี๋ ครับ เพราะว่าพี่ชายของเฮียตี๋ก็ เป็นพี่ชายกันเนาะ อันนี้คือแกก็เป็นพี่สะใภ้ ส่วนใหญ่ก็คือซ้อเนี่ย ซ้อหมวย กับเมียเฮียตี๋นะครับ เขาจะสนิทกันมากกว่า เขาเป็นผู้หญิง แต่เฮียตี๋ครับไม่ค่อยได้คุยกันหรอกครับ ก็คือเขาจะสนิทกัน เขาก็พูดเรื่องอะไรให้ฟัง แต่มันแปลกตรงนี้นะครับ แกต้องก็กราบขอบคุณมากๆครับ ซ้อหมวยที่ว่า เช่าบูชาไป แกบอกว่าหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับของที่ว่าแก ได้ไปหรือเปล่า อันนี้คือผมไม่กล้าพูดเนาะ ไม่กล้าพูด และอีกอย่างนึงก็คือ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย นั่นแหละครับ เงินไม่ใช่น้อยนะครับ เงินเกือบ2ล้าน อันนั้นคือของพี่เปียก็ล้านหนึ่งไปแล้ว จู่ๆก็ได้เงินคืน แล้วอันนี้ก็จู่ๆครับ 20-30 ปีไม่เคยมีประวัติศาสตร์ ยอดจองถึง2ล้าน ภายในแค่วันเดียว ก็มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ก็คือบางคนอาจจะค้าขายเล็กๆน้อยๆครับ เราก็ไม่ได้หวังเยอะ แค่ หวังในชีวิตประจำวันให้มีความสุข หวังในชีวิตประจำวันให้ อยู่ได้ พออยู่ได้ ไม่ขาดทุน พอมีกำลังใจอยู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึง แต่ละคนครับอาจจะไม่เหมือนกัน ดวงของคนไม่เหมือนกัน โชคไม่เหมือนกัน บุญไม่เหมือนกัน นี่แหละครับ บางทีมันก็อาจจะแตกต่าง ทุกคนที่สั่ง ตุ้มกับผม อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ผมขออย่างเดียวครับ อย่าเพิ่งใจร้อน ทุกคนที่สั่งครับ ผมบอกได้คำเดียวครับว่าได้แน่นอนครับ ผม กล้าพูดได้เต็มปาก ผมกบนา ไม่เคยเอาเงินใครแม้แต่บาทเดียว ถ้าทุกคนที่รู้จักผมจริงๆครับ ที่ว่าดูผมมาตั้งแต่นู้นจนถึงปัจจุบัน จะรู้ บางคนก็ไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักทักมาพูดคุย แล้วก็มาถามอย่างเงี้ย ก็คือเขาอาจจะไม่รู้จักผมจริงๆก็ได้ ผมเนี่ย คนที่สั่งได้หมดทุกคนครับอาจจะช้าหน่อยนึงครับอยากให้ทุกคนใจเย็นๆครับอยากให้ทุกคนใจเย็นว่ามันได้แน่นอนแล้วผมเนี่ยรอมา5ปี ผมรอมา5ปีกว่าจะได้โชคนะครับทุกคนครับอาจจะรอเกิน5วันหรือ10วันก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนได้แน่นอนครับความมงคลความเป็นสิริมงคลเนี่ยคืออาจจะส่งถึงบ้านเราแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ ช้าหรือเร็วมันก็ไม่ช้าเกินไปครับ วันพระไม่ได้มีแค่หนเดียวครับหวยไม่ได้มีแค่เดือนละครั้งครับมีเดือนละ2ครั้ง อยากให้ทุกคนใจเย็นครับเพราะว่า ถ้าเรื่องเกี่ยวกับมงคลเนี่ยถ้าพูดถึงความใจเย็นครับ มีแน่นอนครับอย่าเพิ่งใจร้อนครับบางคนสั่งปุ๊บโอนมืออื่นได้บ่บางครั้งมันก็ยากครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าก็อยากไล่ตามคิวแกสั่งกับผม12 ตุ้ม ถึงจะเป็นเฮียตี๋ที่ว่าผมรู้จักสนิทกันมากๆผมก็ไม่ส่งนะครับผมก็พูดอย่างนี้ครับผมไม่ได้ส่งนะเพราะว่าต้องตามคิวกับทุกคนที่สั่งเหมือนกัน ผมอธิบายให้ทุกคนฟังก็เพราะว่าผมแค่อยากบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อ คิดความคิดเราครับว่ามันศักดิ์สิทธิ์จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุมงคลไม่ได้เกี่ยวกับคนสร้างคนสร้างครับไม่ใช่ใครครับคือผมนะครับเป็นคนสร้างวัตถุมงคล ชนิดนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมคิดว่ามันเกิดกับผมแล้ว ผมคิดว่าผมทำ ผมบูชาผมรักษามาแล้วมันเกิดสิ่งดีๆขึ้นมาแปลกๆทำให้ชีวิตมันพอดีขึ้นบ้าง ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่ว่าผมสร้างสิ่งที่ผมทำอาจจะทำให้ บางคนหรือหลายๆคน มีอะไรที่แปลกๆดีๆขึ้นมาบ้างก็ได้ หลายคนครับทั่วโลก ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงไม่เคยมีวัตถุของมงคลหลวงปู่สวงทุกคนจะได้มีวัตถุมงคลหลวงปู่สวง ก็ แบบนี้แหละครับ ดินหลวงปู่สวงครับไม่มีใครได้ง่ายๆนะครับแต่นี่คือ ผม บูชาแล้วก็รักษามา แล้วก็สิ่ง มงคลนี่คือได้ไปอยู่กับทุกคนผมคิดว่าหลวงปู่น่าจะอยากไปเที่ยวครับ อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวนู่นไปนี่ก็เลยดลจิตดลใจทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็กระจายให้กับทุกคน ได้ไปดูแลรักษานะครับผมก็หวังว่าให้ทุกคนแบบ มีโชคครับ ไม่โชคเรื่องหวยเรื่องเบอร์ก็มีโชคเรื่องการงานมีโชคเรื่องสุขภาพมีโชคเรื่องความปลอดภัยมีโชคเรื่องการเรียนการอะไรคือทุกอย่างครับมันขึ้นอยู่กับดวงและขึ้นอยู่กับโชคด้วยอยากให้ทุกคนแบบ จังๆครับเนาะ ผมเพ้ออะไรไม่รู้ครับเยอะแยะแต่สิ่งแน่คืออยากที่พูดว่า ตุ้มมหามงคลหลวงปู่สวงเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำเล่นๆครับคือผมตั้งใจทำมากผมตั้งใจทำด้วยใจจริงๆครับ แล้วก็อยากแบ่งปันสิ่งที่ผมมีให้ทุกคนได้มีเหมือนกันครับ หวังว่าหลวงปู่จะเมตตาแล้วก็หวังว่า หลวงปู่จะดลจิตดลใจให้บารมีของ ทุกคนบารมีบุญของหลวงปู่ ดูแลรักษาทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับอธิบายเยอะมาก ใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไรครับแต่ต้องกราบขอบคุณทุกคนครับที่ฟัง ขอให้ทุกคนครับ ทุกคนที่ฟังอยู่รับตุ้มไปให้มีโชคมีลาภมันหมานคำพูดผลอาจจะไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่สิ่งที่ทุกคนได้ไปถือไปผมคิดว่าถ้ารักษาดีผมคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ แน่นอน 1,000,000%ตามชื่อครับผม